ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and A-Level หนังสือพร้อมแถมฟรีคอร์สเรียนไม่มีวันหมดอายุจากครูพี่วัน
เก็งตรงหลายจุด
ออกเหมือนที่พี่วันสอนเป๊ะ
ช่วยชีวิตไว้เยอะ
ออกตรงเหมือนที่ติว
กราบครูพี่วันเลยค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and A-Level
บทแรกที่เราจะมาประเดิมก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ tense และนาง 12 นั่นเองค่ะนะคะ tense กับนาง 12 เกี่ยวข้องกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกัน แต่ก่อนอื่นค่ะ ครูพี่วันขอปรับพื้นฐานของทุกคนให้เท่ากันก่อน ด้วยบทเรียนเรื่องนี้ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ helping verb นั่นเองนะคะ helping verb คืออะไร ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกคนหามานะคะ helping verb นะคะทุกคนหา verb แปลตรงตัวก็คือคำกริยาอะไรลูกคำกริยานั่นเองค่ะนะคะน้องบอกพี่วันค่ะพี่วันค่ะคำกริยาคืออะไร ทุกคนหานึกง่ายๆค่ะคำกริยาก็คือคำที่แสดงถึงอากัปกริยาการกระทำต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นวิ่งเนี่ยค่ะคืออากัปกริยานะคะกินนึกออกไหมคะนี่คืออากัปกริยาถูกไหมคะตีลังกานึกออกไหมคะนี่คืออากัปกริยาเนี่ยเขาเรียกว่า verb นะคะซึ่ง verb เนี่ยมีหลายชนิด ตัวที่เป็นพื้นฐานที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ helping verb นะคะทุกคนหา help แปลว่าอะไร help help แปลว่าช่วยถูกไหมลูกนะคะเหมือนเวลาหนูเดินเดินแล้วก็แบบว่านะคะตกคูหนูก็ต้องตะโกนว่า help me help me ช่วยฉันด้วย ฉัน helping verb แปลสวยๆ ก็คือคำกริยาช่วยนั่นเองค่ะเนี่ยอ่ะไฮไลท์เลยค่ะนะคะ helping verb ก็คือคำกริยาช่วยนั่นเองนะคะน้องบอกพี่วันค่ะพี่วันค่ะทำไมเขาถึงเรียกว่ากริยาช่วย หนูจำเลยค่ะกริยาช่วยเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนตัวช่วยนะคะกริยาช่วยเปรียบเสมือนตัวช่วยเลย ถ้าหนูมีตัวช่วยดีหรือไม่ดี ดีแน่นอนฉันหนูจำเลยค่ะเรื่อง helping verb เรื่องกริยาช่วย เดี๋ยวมันจะช่วยเราในภายภาคหน้าในอีกหลายเรื่องเลยเนี่ยอ่ะมาดูกันนะคะว่า helping verb มีคำว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะพลิกเป็นหน้าถัดไปเลยค่ะเนี่ยทุกคนหา helping verb ค่ะกริยาช่วยค่ะ แบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะฮะไฮไลท์เลยค่ะ แบ่งออกเป็นดูท่าค่ะ 4 ประเภทด้วยกันนะฮะอันได้แก่ 1 verb to be ไฮไลท์เลยค่ะ 2 verb to do 3 verb to have น้องบอกพี่วันค่ะจะเสียงสูงไปไหนคะ 1 verb to be 2 verb to do 3 verb to have 1 2 3 ทุกคนน่าจะคุ้นอยู่ แต่ตัวที่ 4 หลายคนอาจจะไม่คุ้นนะคะ ตัวที่ 4 เราเรียกมันว่า modals ค่ะนะคะสรุปกริยาช่วยมี 4 ประเภทด้วยกันนะคะ เวลาหนูจำหนูจำเรียงแบบพี่วันเลย 1 คือ verb to be 2 คือ verb to do 3 คือ verb to have และ 4 คือ modals นั่นเองค่ะนะอ่ะมาดูกันว่าแต่ละประเภทได้แก่คำว่าอะไรบ้าง มาทุกคนถามเมื่อพูดถึง verb to be นะคะทุกคนต้องเคยเรียนแน่นอนนะคะ verb to be ตอบพี่วันหน่อย verb to be ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง พูดออกมาค่ะเนี่ย verb to be ก็จะได้แก่คำว่าอะไรลูกเขียนมาเลยค่ะ ได้แก่ is ถูกไหมลูก อะไรอีกคะ am อะไรอีกคะ are ดีมากค่ะ is am are is am are คือ verb to be verb to be คือหนึ่งใน helping verb หนึ่งในกริยาช่วยนะแต่ว่าเรียนกับพี่วันทั้งทีนะคะ verb to be ไม่ได้มีแค่ is am are ยังมีรูปอดีตของมันด้วย รู้ไหมว่าอดีตของ verb to be คือคำว่าอะไร คือคำว่าอะไรลูก was were นั่นเองค่ะ เขียนเลยค่ะเนี่ยฉะนั้นนับจากนี้ค่ะ เมื่อพูดถึง verb to be พี่วันขออย่างน้อยที่สุด 5 คำนี้ อันได้แก่ is am are was were นั่นเองค่ะอ่ะจำ verb to be ได้แล้ว ไปต่อตัวที่ 2 verb to do ค่ะเนี่ยทุกคนค่ะ verb to do ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ทุกคนเคยเรียน verb to do แน่นอน ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ พูดออกมาค่ะ ได้แก่ 1คำว่า does 2คำว่า do และ 3 คือคำว่า did นั่นเองค่ะบางคนอาจจะจำเป็น do does did แต่ว่าเชื่อพี่วันหนูควรจำเป็น does do did มันมีเหตุผลของมัน พอจะเดาได้ไหมทำไมต้องเอา does ขึ้นก่อนนะ เพราะว่า does มันใช้กันหนึ่งคน ส่วน do เนี่ยมันใช้กันหลายคน งั้นเราจัดระบบความคิดให้มันดีไปเลย เอาหนึ่งคนขึ้นก่อนนะคะ ต้องเป็น does do ไม่ใช่ do does สรุป verb to do ได้แก่ 3 คำนี้ค่ะ does do did does do did อ่ะไปต่อตัวที่3กันทุกคนค่ะ verb to have ค่ะเนี่ย verb to have ทุกคนก็ต้องแบบว่าเคยเรียนแน่นอนเนี่ยนะ verb to have ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง พูดออกมาค่ะ verb to have ได้แก่คำว่าอะไรลูกคำแรกค่ะ has เออนะฮะอะไรอีก have นะฮะยังไม่หมดไขคำหนึ่งค่ะ คือคำว่า had เออมันหมดแรง had เออนะฮะ verb to have จะได้แก่ 3 คำนี้ has have had 3 คำนี้ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ has have had นะคะนี่คือ verb to have หมดเลย ตอบพี่วันได้ไหมทำไมพี่วันถึงเอา has ขึ้นก่อน เพราะว่า has มันใช้กับกี่คนคะ ใช้กันหนึ่งคน ฉะนั้นเราจัดระบบความคิดเอาหนึ่งคนขึ้นก่อนต้องเป็น has have แล้วก็ had นั่นเองค่ะ เชิญทุกคนหา verb to be verb to do verb to have ไปแล้ว ตัวที่ 4 อาจจะเป็นตัวที่หลายคนไม่ค่อยคุ้นนะคะ ชื่อมันก็คือ modals นะฮะอ่ะไฮไลท์นิดหนึ่งนะฮะหลายคนออกเสียงเป็น modern modern พักก่อนลูก modern แปลว่าทันสมัยคนละคำนะฮะอันนี้คือ modals นะ modal ชื่อมันยากนิดนึง แต่จริง modal เนี่ยพี่วันคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะคุ้นอยู่ modal ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ ได้แก่คำนี้ค่ะทุกคนค่ะคำแรกค่ะ will เริ่มคุ้นยังเริ่มคุ้นยัง will ปุ๊บต่อด้วยอะไรคล้ายๆกัน would นะคะ modal มีเยอะมากจดตามครูพี่วันเลยค่ะ 1 will would นะคะมานะคะคู่ที่ 2 can can ก็ต้องคู่กับ could ดีมากค่ะ เก่งมากค่ะนะคะ will would can could ยังไม่หมดค่ะทุกคนค่ะ shall คู่กับอะไร shall คู่กับ should ดีมากค่ะนะคะ will would can could shall should ยังไม่หมดทุกคนค่ะนะคะ may เนี่ย may คู่กับอะไร may คู่กับน้องบอก mood ไม่มี mood ไม่มีลูกนะ may ต้องคู่กับ might ค่ะเนี่ย may คู่กับ might นะคะและไหนๆพี่วันก็พูดตัว m มาแล้วขอ m อีกตัวหนึ่งคือคำว่า must must แปลว่าต้องนี่ก็ modal เหมือนกันเนี่ยน้องบอกเพื่อนค่ะเยอะจังเลยนะคะใจเย็นลูกนะคะมีได้แก่คำว่า will would can could shall should may might must อีกสองคำค่ะเนี่ยนะคะคือคำว่า ought to ought to นะฮะออกเสียงเหมือนลูก ought ought to นะฮะ ought to อันนี้คือหนึ่งคำและอีกคำหนึ่งค่ะ คือคำว่า used to used to ทั้งหมดที่หนูเห็นคือ modal ทั้งหมดเลยนะฮะสรุป modal ได้แก่ will would can could shall should may might must ought to used to นั่นเองนะอ่ะขออีกรอบนึงค่ะทุกคนค่ะ modal มีเยอะนิดนึง พร้อมแล้วไปพร้อมกัน 3 4 will would can could shall should may might must ought to used to นั่นเองค่ะนะฮะทั้งหมดนี้คือกริยาช่วยนั่นเองนะทีนี้คำถามใหญ่ก็คือว่ากริยาช่วยเนี่ยมันมีเยอะถูกไหมฮะ เวลาใช้ต้องดูอะไร ดูอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละตัวนะฮะ ทุกคนหาขออนุญาตย้อนกลับไปที่ verb to be นิดหนึ่งนะขออนุญาตย้อนกลับมาที่ verb to be นิดหนึ่งนะฮะ verb to be ได้แก่ is am are was were คำถามก็คือ is am are was were เนี่ยใช้งานต่างกันอย่างไร ทุกคนจำค่ะ เวลาที่เราจะใช้กริยาหนึ่งคำหนูต้องดู 2 องค์ประกอบด้วยกัน 1 หนูต้องดู tense ค่ะจดค่ะ 1 หนูต้องดู tense ค่ะ tense หนูจำค่ะ เอาคร่าวๆก่อน tense แปลว่าเวลาค่ะ หนูต้องดูเวลาค่ะ ว่าประโยคนั้นเป็นปัจจุบันอดีตหรืออนาคต ความหมายคือปัจจุบันใช้ตัวหนึ่งอดีตใช้ตัวหนึ่งนะฮะอ่ะขอดู verb to be หน่อยนะฮะ verb to be ได้แก่ is am are was were ถ้าเป็นปัจจุบัน ใช้คำว่าอะไรทุกคน ปัจจุบันต้องใช้คำว่าอะไรคะ ต้องใช้ไม่อะไรลูก is Am ก็ are เช่นประโยคเราถ้าเป็นปัจจุบันหนูต้องใช้ is am are แต่ถ้าเป็นอดีตหนูต้องเปลี่ยนไปใช้ไม่ was ก็ were หนูเข้าใจไหมฮะ สมมุติในโจทย์หนูต้องตอบ verb to be หนูต้องตอบ verb to be แต่ว่าจะตอบตัวไหน หนูไม่สามารถยัดทั้ง 5 คำเข้าไปได้ หนูต้องเลือกแค่1คำ จะเลือกตอบตัวไหน ดู tense ดูเวลาก่อน ปัจจุบันใช้ is am are อดีตใช้ was were เนี่ยฮะยังไม่จบแค่นั้นทุกคนหาดูเวลาไม่พอค่ะ หนูต้องไปดู subject ไปดูประธานประกอบด้วย ไปดูประธานของประโยคประกอบด้วยนะคะ subject ก็คือประเลยลูกประธานเนี่ยฮะซึ่งประธานในภาษาอังกฤษหลักๆ ก็จะแบ่งเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์ เอกพจน์คือ 1 คนเอกพจน์คือ 1 คน 1 คนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sing อะไรลูก singular singular หนูจำง่ายๆทุกคนหา ยังโสดยังซิง ยังโสดยังซิงแสดงว่าอยู่กี่คนอยู่คนเดียวค่ะนะฮะฉะนั้น singular จะแปลว่า 1 คนค่ะหนูจำไว้เลยค่ะเนี่ยฮะฉะนั้นถ้าประธานเป็น 1 คนนะฮะก็ต้องใช้ตัวหนึ่งหลายคนก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวหาจำง่ายๆค่ะ ประธาน singular singular คือ 1 คนนะคะ1คนให้หนูเลือกใช้กริยาที่มันมี s ใช้ดีนะคะ1คนให้หนูเลือกใช้กริยาที่มันมี s ฉะนั้นถ้าต้องเลือกระหว่าง is am are สมมติประธาน1คนเลือกใช้คำว่าอะไรลูกเลือกใช้คำว่า is นั่นเองค่ะนะเพื่อนเขียนอย่างนี้นะหลายคนก็ใช้ are เข้าใจไหมฮะเนี่ยฮะหนึ่งคนใช้ is หลายคนใช้ are นะฮะประธานหนึ่งคนเราใช้ is หลายคนเราใช้ are หนึ่งคนเรียกว่า singular ยังโสดยังซิงอยู่เพียงแค่หนึ่งคน แล้วถ้าหลายคนล่ะ หลายคนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรทุกคน หลายคนภาษาอังกฤษจะเรียกว่า plural อะไรลูก plural ค่ะ plural ค่ะplural แปลว่าพหูพจน์มากกว่าหนึ่งคนจำง่ายๆค่ะ plural นะคะถ้าออกเสียงเพี้ยนเป็นภาษาไทยจะออกแบบ plural นะคะ plural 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 มีกี่คน มีหลายคนลูกไปอีกนะคะจำง่ายๆค่ะ ยังโสดยังซิงคนเดียว แต่ถ้าเกิด plural plural มีเป็นไงลูกหลายคน หลายคนต้องใช้ are หนึ่งคนต้องใช้ is โอเคไหมฮะต่อทุกคนนะคะทีนี้นะคะ ประธานที่หนูเจอบ่อยนะคะมันอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคนกับหลายคน แต่ประธานที่หนูเจอบ่อยอาจจะได้แก่พวก I you we they he she it เพื่อนเขียนให้นะคะ I you นะคะอะไรลูก we they นะคะI you we they แล้วก็ he อะไรลูก he she it นะคะหนูบอกพี่วันค่ะพี่วันค่ะอันนี้ต้องพี่หนูก็รู้อยู่แล้วอ่ะอันนี้เราต้องปรับให้ตรงกันก่อน เราต้องปรับพื้นฐานให้มันแน่นนะให้มันปังนะคะให้มันแน่นก่อนเนี่ยทุกคนหาง่ายๆค่ะ he she it he แปลว่าเขาหนึ่งคน she ผู้หญิงหนึ่งคน it มันหนึ่งตัว he she it เนี่ยนะคะยังไงยังไงก็หนึ่งคนนะคะ he she it เนี่ยยังไงยังไงก็หนึ่งคนนะคะฉะนั้น he she it เราจะใช้เป็น singular ตลอดนะฮะ he she it เราจะใช้เป็น singular ตลอด เดี๋ยวผมขออนุญาตไฮไลท์นิดนึงนะฮะเนี่ยทุกคนหา he she it ค่ะ เราจะใช้เป็นหนึ่งคนตลอดใช้ง่ายๆค่ะ he she it ก็ต้องใช้ is he she it ก็ต้องใช้ was เนอะนะคะเพราะมันหนึ่งคนนะฮะหนึ่งคนเราใช้ตัวมันมี s นะฮะนะคะต่อค่ะทุกคนค่ะทีนี้ปัญหาจะอยู่ที่คำข้างบนนะฮะทุกคนค่ะ we แปลว่าพวกเรา We แปลว่าพวกเราหลายคน they พวกเขาหลายคน you แปลว่าคุณ หรือพวกคุณก็ได้ you แปลว่าคุณหรือพวกคุณก็ได้ งั้นหนูจำค่ะนะฮะ you we they เนี่ยจะใช้แบบหลายคนตลอด you we they ใช้แบบหลายคนตลอด ฉะนั้นก็ต้องเลือก you we they ใช้ is am หรือ are คะ ต้องใช้แบบหลายคนคือใช้ are you we they ต้องใช้ was หรือ were คะ you we they หลายคนต้องใช้ were แต่เกิด he she it he she it ใช้ is he she it ใช้ was อะไรประมาณนี้ และคำสุดท้ายคือคำว่า I I จะเป็นตัวที่มีปัญหาที่สุดนะคะ I จะเป็นตัวที่มีปัญหาที่สุดใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนิดนึง ตอบพี่วันซิ I ใช้ is am หรือ are I ต้องใช้ am ค่ะ I ใช้ was หรือ were อันนี้หลายคนยังสับสนอยู่ I ต้องใช้ was นะคะ I ต้องใช้ was และนี่ก็คือการใช้ verb to be เวอร์ชันละเอียดเลย จะใช้ verb to be ตัวไหนต้องดูเวลาและดูประอะไรลูก ประธาน ประธานหนึ่งคนใช้จำนวนมี s เช่น is เช่น was หลายคน ใช้ตัวตรงข้าม เช่น are เช่น were แต่ I ใช้ am นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นอดีต I ใช้ was จบ verb to be ค่ะ ไปต่อ verb to do ทุกคนค่ะเหมือนเดิมค่ะ verb to do มี 3 คำ does do did เวลาจะใช้ดูเวลาก่อน ถ้าปัจจุบันหนูใช้อะไรลูก ปัจจุบันต้องใช้ไม่ does ก็ do ไม่ does ก็ do นี่คือปัจจุบัน แต่ถ้าประโยคเป็นอดีตต้องใช้ did นะฮะ ปัจจุบันใช้ does do อดีตใช้ did แต่ดูแค่เวลาพอหรือไม่พอ ไม่พอต้องดูประอะไร ประธานด้วย 1 คน 1 คนใช้อะไร 1 คน 1 คนใช้ does ค่ะ 1 คนใช้ does he she it 1 คนใช้ does หลายคนใช้ do หลายคนที่ว่ารวมถึง you we they หนูจำได้ปะนะฮะ you we they จะใช้แบบหลายคนเสมอเห็นไหมฮะ you we they จะใช้แบบหลายคนเสมอ ปัญหาอยู่ที่ I ค่ะ ตอบพี่วันหน่อย I does หรือ I do I ต้องใช้ do ค่ะ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะ I do I do นะฮะ I ต้องใช้ do นะฮะ I ต้องใช้ do นะฮะ อันนี้คือรูปปัจจุบัน สมมติหนูต้องใช้ verb to do แต่มันเป็นอดีต อดีตมีแค่กี่คำ มีแค่คำเดียวนะฮะ ไม่มีตัวเลือก นั่นก็หมายความว่า did เนี่ยใช้ได้หมดค่ะ ถ้าเป็นอดีต did ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็น 1 คนหรือหลายคน เพราะมันมีแค่คำเดียวนะฮะ จบ verb to do นับจากนี้ต้องใช้ verb to do ให้ถูกนะฮะอ่ะไปต่อ verb to have ค่ะ ปัจจุบันใช้ทุกคน ปัจจุบันต้องใช้ไม่ has ก็ have ไม่ has ก็ have สมมติประโยคเป็นปัจจุบันต้องตอบสองคำนี้ แต่ถ้าเป็นอดีต อดีตต้องตอบ had อดีตต้องตอบ had นะฮะ ดูเวลาเสร็จปุ๊บดูประธานค่ะ 1 คนใช้ has หลายคนใช้ have ตอบพี่ว่าหน่อย he she it ใช้ has หรือ have he she it 1คนต้องใช้ has you we they หลายคนต้องใช้ have ส่วน I ตอบพี่วันค่ะ I has หรือ I have หนูเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ I have a pen I have an apple นะคะฉะนั้น I ต้องใช้ have ค่ะ I ต้องใช้ have ค่ะ อันนี้คือในกรณีปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นอดีตหนูตอบ has have ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องตอบ had แล้ว had มีแค่กี่คำ คำเดียวหมายความว่าใช้ได้เป็นไงลูก ใช้ได้หมดค่ะ had ใช้ได้หมดค่ะ นี่คือการใช้ verb to have แบบละเอียดค่ะ กลับไปทบทวนเลยเนี่ยอ่ะและตัวสุดท้ายคือ modal ค่ะ น้องบอกพี่วันค่ะพี่วันค่ะพี่วันพูดแต่ปัจจุบันกับอดีตไม่เห็นพูดอนาคตเลย นี่ไงกำลังจะพูดทุกคนเนี่ยอนาคตเกิดหรือยัง อนาคตยังไม่เกิด เพราะมันกำลังจะเกิดคำว่าจะในภาษาอังกฤษคือคำว่า will ค่ะฉะนั้นถ้าเป็นอนาคตหนูต้องเลือกใช้คำว่า will ก่อน ต้องเลือกใช้คำว่า will ก่อนนะฮะที่สำคัญ modal ใช้ได้หมดกับทุกประธานไม่มีปัญหา I can you can they can we can ใช้ได้หมดไม่มีปัญหา แต่สำหรับ modal ค่ะ ดอกจันนิดนึงค่ะ มีกฎหนึ่งที่หนูต้องจำค่ะกฎของ modal ค่ะ เขาบอกว่าหลัง modal ต้องตามด้วย verb infinitive ค่ะนะคะหลัง modal ต้องตามด้วย verb infinitive ค่ะนะ verb infinitive น้องบอกว่าพี่วันค่ะพี่วันค่ะ verb infinitive คืออะไร ทุกคนหา verb infinitive ง่ายมากค่ะ หนูจำให้ขึ้นใจนะคะ verb infinitive คือกริยาตัวเดิม คือกริยาตัวเดิม ตัวเดิมหมายความว่าไง เติมหรือไม่เติม ไม่เติม ผันหรือไม่ผัน ไม่ผัน นี่แหละเขาเรียกว่า verb infinitive ไม่เติมแล้วก็ไม่ผัน คือกริยาตัวเดิมๆนะฮะไม่เติมแล้วก็ไม่อะไรลูกไม่ผันนะฮะฉะนั้นสมมุตินะคะเราจะพูดว่าฉันจะกิน ฉันจะกินก็พูดว่า I will แล้วก็เลือกคำว่ากินตัวเดิมๆ ตัวเดิมๆของคำว่ากินก็คือคำว่า eat นั่นเอง I will eat I will sleep I will swim I will study เลือกกริยาตัวเดิมๆเลย ถ้าอยู่หลัง will อย่าริอาจไปเติม s เด็ดขาด อย่าริอาจไปเติม ing อย่าริอาจไปผันเป็น verb 2 verb 3เด็ดขาด ถ้าหนูเจอ modal ทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ will would can could shall should may might must ought to used to หลัง modal ต้องตามด้วย verb infinitive คือกริยาตัวเดิม ห้ามเติม ห้ามผันเด็ดขาดเนี่ยฮะทีนี้สุดท้ายท้ายสุดทุกคนหา สุดท้ายท้ายสุดนะคะสมมุตินะคะในโจทย์เป็นแบบนี้นะคะ will แล้วก็จุดจุดจุดให้หนูเลือกตอบ verb to be หนูจะตอบอะไรดีนะคะแน่นอนทุกคนหาจำค่ะ verb infinitive ของ verb to be คือคำว่า be ค่ะ ตามชื่อมันเลย I will be เราจะไม่พูดว่า I will am ไม่มีนะคะ หลัง modal ตามด้วย infinitive infinitive ของ be ก็คือ be เลย นี่คือตัวเดิมของมัน สมมุติโจทย์เป็นcan จุดจุด do ตอบอะไรดี ก็ตอบอะไรไปเลย I can อะไรไปเลย I can do ไปเลย infinitive ของ be คือ be infinitive ของ do คือ do ฉะนั้นถ้าเพื่อนจะบอกว่า ฉันต้องมีลูกแล้ว I must อะไรไปเลยทุกคนคำว่ามี I must อะไรไปเลย must have ไปเลยค่ะจำง่ายๆ infinitive ของ be คือ be infinitive ของ verb to do คือ do ตามชื่อมันเลย และ infinitive ของคำว่า have ก็คือ have น้องบอกเพื่อนค่ะ infinitive ใช้ตอนไหน ใช้ก็ต่อเมื่ออยู่หลังโมอะไรลูก หลัง modal ค่ะ หลัง modal ต้องตามด้วย verb infinitive ไม่เติมแล้วก็ไม่ผัน นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกริยาช่วยทั้ง 4 ประเภท กลับไปทบทวนให้แม่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันเรื่องถัดไปค่ะ
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number 1 TGAT Eng and A-Level หนังสือพร้อมแถมฟรีคอร์สเรียนไม่มีวันหมดอายุจากครูพี่วัน
เก็งตรงหลายจุด
ออกเหมือนที่พี่วันสอนเป๊ะ
ช่วยชีวิตไว้เยอะ
ออกตรงเหมือนที่ติว
กราบครูพี่วันเลยค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number 1 TGAT Eng and A-Level
OpenDurian เย้